ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Mindphp กันอีกแล้วครับ จะเป็นการนำเสนอเรื่องพัฒนา Component Joomla MVC ใน part ที่ 13 ครับ ก็จะมาแนะนำการทำระบบ 2 ภาษาในตัว Component Joomla กันนะครับ ซึ่งในตัว Joomla ก็จะเป็นระบบจัดการเนื้อหาที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถสร้างตัวส่วนเสริมที่เหมาะสมต่อการใช้งานของผู้ใช้งานได้หลากหลายครับ แล้วก็ซึ่งในตัว Joomla ก็มีความสามารถในการพัฒนาพวกระบบที่ทำสนับสนุนเรื่องหลายภาษาในตัวของ Joomla นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถสร้าง Component ที่สามารถแสดงคอนเทนต์เนื้อหาเป็นหลายภาษาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ซึ่งก่อนที่จะไปขั้นตอนการทำในตัวภาษาในตัวของ Component ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งไอตัวของภาษาไทยใน Joomla กันก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเราติดตั้งอ่ะมันจะมีซึ่งเริ่มต้นอ่ะเราจะติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษครับในส่วนนี้ ซึ่งเราสามารถเพิ่มในส่วนของภาษาไทยได้ครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ การติดตั้งภาษาไทยใน Joomla 3 กันนะครับ ก็ในส่วนขั้นแรกครับในการพัฒนาตัว Component ของเราครับ ให้มันมี 2 ภาษาในตัวของ Component ของ Joomla ของเราที่เราพัฒนาขึ้นครับ เราก็ต้องไปติดตั้งและกำหนดค่าภาษาในระบบ Joomla ก่อนครับ เพื่อให้เราสามารถเปิดใช้งานตัวภาษาของในเครื่องของเราได้นะครับ ในส่วนนี้ โดยเริ่มต้นโดยการเพิ่มไฟล์ภาษาสำหรับภาษาที่เราแบบว่าต้องการให้มันรองรับ และไฟล์ภาษามันจะเก็บในโฟลเดอร์ภาษาในของ Component นั้นๆด้วยเช่นกันครับในส่วนนี้ครับ แล้วก็ในส่วนแรกก็ให้เราไปในส่วนหลังบ้านก่อนนะครับไอของ Joomla 3 จากนั้นก็พอเข้าหลังบ้านเสร็จใช่ไหมครับ ก็ไปที่เมนูส่วนของส่วนเสริมครับ เมนูถัดข้างบนครับในส่วนนี้ของ Joomla 3 จากนั้นก็ไปที่ภาษาแล้วก็ไปกดที่ติดตั้งแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เพื่อจะติดตั้งตัวภาษาใหม่นะครับ ภาษาที่ 2 ก็ได้ครับ หรือภาษาอื่นๆก็ได้ในส่วนนี้ แล้วก็ ไปกดที่ เมนูติดตั้งภาษาครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าเมื่อติดตั้งแล้วครับในส่วนนี้ ก็กดติดตั้งภาษาได้เลยครับในส่วนนี้ ครับก็พอเข้ามาเมนูใช่ไหมครับ ติดตั้งภาษาให้เราทำการ เขียนในช่องค้นหาครับว่าคำว่าไทยครับในส่วนนี้ THAI แล้วก็กดค้นหา หลังจากนั้น ก็ในส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็ให้เราทำการติดตั้งครับในนี้ภาษาไทย ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็ จะเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าติดตั้งใหม่ทีนี้ก็ของผมจะติดตั้งใหม่เรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ ครับ ต่อไปก็มาดูการเซตตั้งค่าภาษาใน Joomla 3ครับ ก็คือให้เรา เป็นการเซตให้มันแสดงภาษาเริ่มต้นที่จะแสดงใน ตัว template ในตัว Component หรือในตัวของหลังบ้าน ระบบหลังบ้าน ระบบแอดมินหรือระบบหน้าบ้านของผู้ใช้ อันนี้ก็เราสามารถตั้งค่าได้ ครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมครับ ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็ไปกดที่ภาษา แล้วก็กดติดตั้งแล้วครับ ในส่วนนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนขั้นตอนติดตั้งภาษานะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็พอเราเข้ามาในหน้านี้ครับ ก็จะมี พวกเมนูจัดการต่างๆครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าภาษาให้แสดงในตัวเว็บได้นะครับ ซึ่งไอตัว หมายเลขที่ 1ที่เห็นในรูปภาพตัวอย่างครับ ก็เราสามารถเลือกได้ว่า จะเลือกให้มัน อันนี้จะเป็นเลือกเซตแบบว่าอันนี้เราเซตไว้หน้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ หน้าผู้ใช้ มันก็จะเข้ามาในแสดงตารางข้อมูลเป็นของภาษาผู้ใช้ ส่วนด้านหน้าของผู้ดูแล เราก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ถ้าเราเซตด้านหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีพวกข้อมูลภาษาต่างๆ แล้วก็ถ้าเราไปดูตรงตารางคำว่าค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ ตรงหมายเลข 2 ก็จะเป็น ค่าเริ่มต้น ตั้งค่า default ไว้นะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็น default ในภาษาไทยครับ เราสามารถ กดรูปดาวเพื่อให้มัน default เป็นภาษาไทย เป็นภาษาเริ่มต้นในการแสดงในหน้าเว็บของเรานะครับ ในส่วนนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำระบบ 2 ภาษาใน Component Joomla กันนะครับ ในส่วนนี้ ครับก็ ให้เราเข้าไปในหลังบ้านหรือ ฝั่งระบบฝั่งแอดมินนะครับ ในของ Joomla 3 นะครับ ก็ให้เราเข้ามาไปดู Component ของเราครับ ในที่เราพัฒนาไปนะครับ ก็ในนี้ก็จะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งไอที่เคยกล่าวขั้นต้นไปที่เราตั้งระบบภาษาไทย ซึ่งในตัว Component มันยังไม่มีพวกภาษาไทย ขึ้นมาแสดงเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ภาษา ให้มันเป็นภาษาไทยขึ้นมาแสดงได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามี ต้องทำยังไงบ้างนะครับในส่วนนี้ ครับไปเข้าโปรแกรมพวก เขียนโค้ดครับ อย่างไอตัวนี้ก็จะใช้เป็น Visual Studio Code นะครับ ให้เรามาเข้าในส่วนของแอดมินนะครับในส่วนนี้ เพราะเราเมื่อกี้เราเข้าไปก็ใน Component ของเราจะไม่มีภาษาของ ภาษาไทยใช่ไหมครับเราก็เข้ามาในตัว Component เข้าอันดับแรกเข้าแอดมินเข้า Component แล้วก็ไปดู Component ที่เราพัฒนาไปนะครับ จากนั้นเราไปเข้าในโฟลเดอร์ภาษานะครับ ครับ ก็ในโฟลเดอร์เราจะมีแค่ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เราสามารถเพิ่มอีกภาษาหนึ่งได้ครับ โดยการไปสร้างโฟลเดอร์ ภาษาไทยนะครับ โดยโฟลเดอร์ภาษาไทยเราจะมีคำว่า th กับ th พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรามาสร้างไฟล์ภาษาครับ ซึ่งไอฝั่งของแอดมินจะมี 2 ไฟล์นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟล์ ini ใช่ไหมครับ แล้วก็ hyh.ini ก็จะเป็นพวกภาษาตั้งค่านะครับในส่วนนี้ ถ้าเราทำการก๊อปมาเลยนะครับในนี้ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราทำการเปลี่ยนไอคำนำหน้านะครับในส่วนนี้ เป็น tht พิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค แค่นี้เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ ซึ่ง ในการเปลี่ยนภาษานี้เราก็สามารถพิมพ์ในนี้เลยได้นะครับ แก้ไขภาษา อย่างเช่นในตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ตัวอย่าง Component ก็ได้นะครับในนี้ โอเค แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนในนี้ อันนี้จะเป็นไฟล์พวกแสดงใน Component นะครับในส่วนนี้ เดี๋ยวมาดู refresh ใหม่ มันก็จะเปลี่ยนแล้วให้เรานะครับในส่วนนี้ หรือเราสามารถดูในส่วนของการจัดการได้นะครับ นี่ A ก็ที่เราทำไปนะครับที่แปลตัวเมื่อกี้ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนตั้งค่าเซตภาษาใน Joomla นั้นนะครับในส่วนนี้ ก็เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนทีละตัวนะครับ ครับก็อันนี้เราก็สับเรา ใส่ข้อมูลตัวภาษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในของ Component ของเราเดี๋ยวมาดูกันนะครับผลที่ได้เป็นยังไง โอเคแล้วก็มันจะขึ้นภาษาไทย ให้ขึ้นมาแล้วครับในส่วนนี้ มันก็จะขึ้นภาษาไทยหมดแล้วนะครับในส่วนนี้แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษครับ โอเคมีตัวนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นใส่ข้อมูลตัว ภาษาแล้วนะครับอันนี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าบ้านกันนะครับ ครับก็ยังตอนนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษอยู่ครับเราก็สามารถตั้งค่า การทำคล้ายๆเหมือนในตัว ฝั่งแอดมินได้นะครับในส่วนนี้ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคอันนี้เราก็ปิดได้เลยส่วนภาษา เดี๋ยวมาดูในฝั่งของส่วนของหน้าบ้านของเรานะครับฝั่งหน้าผู้ใช้ ให้เราเปิดโฟลเดอร์ในส่วนของ Component แล้วก็เลื่อนหาตัว Component ที่เราทำไปนะครับ โอเคแล้วก็ เช่นเดียวกันครับในส่วนนี้ ให้สร้างภาษาไทยนะครับอันนี้ ts แล้วก็เดี๋ยวเราลบไฟล์นี้ไปนะครับในส่วนนี้ เพราะเราไม่ได้ใช้ ในส่วนของหน้าบ้าน อันนี้เราก็ก๊อปมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวในส่วนไอ้ข้างบนนี้เดี๋ยวเราก๊อปของ ตัว หลังบ้านก่อนนะครับ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนนี้ ก็เพียงเท่านี้ก็เราก็สามารถทำภาษาที่ 2 ได้แล้วนะครับ หรือเราสามารถใส่ภาษาอื่นได้ครับ โดยการไปดูไปใช้ดูโฟลเดอร์ว่ามันสามารถใช้ภาษาอะไรได้บ้าง แล้วก็ให้เราทำการ ติดตั้งภาษาก่อนนะครับในตัวของ Joomla แล้วเราค่อยมาสร้างโฟลเดอร์ใน Component เพิ่มเติมว่าเราจะใส่ภาษาอะไรบ้างในการ แสดงผลในหน้าเว็บ ของเรานะครับในส่วนนี้ ก็เพียงเท่านี้เราก็สามารถแสดงเป็น ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทย แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำเป็น2ภาษาได้แล้วนะครับ ในส่วนของ Component ของเราครับ ก็ขอจบเพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ